สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอสำหรับเดือนตุลาคมระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข จงขจัดความกลัวออกไปจากใจ จงขจัดความกังวลออกไปจากชีวิต และวางหัวใจไว้ที่ความเชื่อมั่น ความสุขและความทุกข์เป็นของคู่กัน ขอแค่เพียงเชื่อมั่นศรัทธาในความดีของตัวเอง สิ่งนั้นจะนำพาให้ทุกคนไปพบกับความสุขและความสำเร็จ Mahadevi phayakorn มักจะพูดอยู่เสมอว่า ความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ การทำนายคือศาสตร์อย่างหนึ่งที่จะนำพาทุกคนให้รู้หนทางแห่งการแก้ไข เราจะมาเริ่มต้นการทำนายในรอบสัปดาห์ของวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ตุลาคมค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่วันอาทิตย์ ในช่วงสัปดาห์นี้ของวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ คนวันอาทิตย์จะมีเกณฑ์การงานที่ต้องจัดการ แก้ไข การงานยุ่งเหยิง เรื่องนู้น เรื่องนี้ เรื่องนั้น เข้ามาทำให้ต้องทำ ต้องจัดการสำหรับเกณฑ์ของการงาน คุณจะได้เดินทางไกล ต่างประเทศ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ เกณฑ์การเดินทางไกลครั้งนี้จะพบกับความสุข ความสำเร็จ อาจจะมีการพบปะ สังสรรค์ ญาติพี่น้อง ผองเพื่อน การชุมนุม การชุมนุมนั้นคุณจะพบกับความสุข เกณฑ์การเงินของคนวันอาทิตย์จะมีเข้ามาจ่ายออกไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันเดือนอาทิตย์วันอาทิตย์ขอโทษค่ะ วันอาทิตย์ในช่วงเดือนตุลาคม เกณฑ์การงาน การเงิน เงินจะมีเข้ามาจ่ายออกไป แต่คล่องมือไม่ได้มีปัญหาอะไร การเดินทางไกลปลอดภัยดี ไม่ได้มีปัญหา แต่ขอให้ระมัดระวังเรื่องหนึ่ง บริวาร คนรอบข้าง สูงขาว จะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจค่ะ หากมีการพูดจาหรือพูดคุย โต้แย้ง โต้เถียง ขอให้ออมชอมกับคำพูด เพราะอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นค่ะ ให้ระมัดระวังนะคะ เราจะมาต่อกันที่คนวันจันทร์ การงานของคนวันจันทร์นั้นจะประสบความสำเร็จ เกณฑ์การธุรกิจ การงาน การติดต่อ การค้า การขาย ช่วงนี้ของคนวันจันทร์จะพบกับความสำเร็จ เงินก้อนใหญ่ก็จะมีเข้ามานะคะ จะได้เงินก้อนใหญ่จากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน หรือเกณฑ์การเงินมีเข้ามา สิ่งที่ทำไว้ในอดีตจะส่งผลสะท้อนถึงกับปัจจุบัน ก็หมายถึงความว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สิ่งที่ทำไว้จะส่งผลให้กับคุณในช่วงเวลานี้ และอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สร้อยเส้นใหม่ กิจการอันใหม่ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ การเดินทางปลอดภัยดี ไม่มีปัญหาอะไร สุขภาพ ไม่ค่อนข้างจะที่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เราจะมาต่อกันที่คนวันอังคาร คนวันอังคาร ระมัดระวังสุขภาพ การเจ็บป่วย ไม่สบายเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล สถานที่พยาบาล ขอให้ระมัดระวังสุขภาพของตัวเอง หรือบริวารค่ะ ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ สำหรับคนวันอังคารเกี่ยวกับสุขภาพ และผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยกับผู้ใหญ่นะคะ ขอให้ทำอะไร คำพูดอะไรนั้น ขอให้ไตร่ตรองก่อนพูด อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ค่ะ แล้วมันจะนำมาซึ่งปัญหาของความทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจกับปัญหานั้น ขอให้ระมัดระวังปัญหากับผู้ใหญ่ เพราะช่วงนี้อาจจะมีคนคิดไม่ดี สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับคนวันอังคาร ทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ รอบสัปดาห์นี้จะมีเรื่องกลุ้มใจสักหน่อยสำหรับคนวันอังคาร ขอให้หายใจลึกๆ สู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ เรามาต่อกันที่คนวันพุธ คนวันพุธจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้น ไปต่างจังหวัด ต่างอำเภอ หรือต่างประเทศไปเลยก็ได้ หรืออาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง โยกย้ายเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บ้าน บ้านจะให้โชค เฉลิมฉลอง ที่อยู่อาศัยของคุณยอดเยี่ยมดีค่ะ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะ ปัญหาที่มีผ่านมาทุกอย่างจะคลี่คลาย จะผ่านพ้นไปได้ เหมือนวันเวลาและสายน้ำที่เคลื่อนคล้อย เคลื่อนไหลออกไป อุปสรรคปัญหาจะคลี่คลายค่ะ สำหรับคนวันพุธนะคะ คนทางไกลจะติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักที่อยู่ทางไกล ถ้าไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป การงานค่อนข้างจะผ่านพ้น อุปสรรคจะคลี่คลาย การเปลี่ยนแปลงไปสู่ทางที่ดีขึ้นค่ะ เรามาต่อกันที่คนวันพฤหัสบดี คนวันพฤหัสบดีจะมีเรื่องเศร้ากับความรัก ในเรื่องรักซ้อน ซ่อนรัก รักสามเศร้า เคล้าน้ำตา อาจจะมีความเศร้าเข้ามา ขอให้ควบคุมจิตใจให้ดี แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองคุณให้คุณผ่านอุปสรรคปัญหาคลี่คลายไร้อุปสรรคขอให้คุณศรัทธาในสิ่งที่คุณมีคุณจะได้เดินทางไกลการเดินทางไกลปลอดภัยดีอาจจะเดินทางกับการงานหรือการเฉลิมฉลองก็เป็นไปได้แต่ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุสักนิดหนึ่ง ระมัดระวังเกณฑ์อุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีเรื่องไม่ดีเข้ามาคืออาจจะมีทั้งโชคกับสิ่งที่ไม่ดีขอให้คนวันพฤหัสบดีระมัดระวังสักหน่อยนะคะเรามาต่อกันที่คนวันศุกร์สัปดาห์นี้คนวันศุกร์จะไปเกี่ยวข้องกับความรัก วุ่นวายใจกับความรัก ทะเลาะเบาะแว้งสิ่งไม่ดีเกี่ยวกับความรักหรือมีความรักคือมันคือหมายความว่าคุณจะได้พัวพันกับความรักอาจจะมีทั้งดีและไม่ดีขอให้พิจารณาและไตร่ตรองเพราะบางสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้ดังใจที่คุณหวังหรือคุณต้องการอยากได้สิ่งนี้แต่ไม่ได้ดันไปได้สิ่งนั้นเลยทำให้ใจของคุณไม่สบายใจทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวลกับสิ่งที่ไม่ได้ดังใจแต่บางสิ่งก็จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาชีวิตคนเรามันคงจะไม่ได้เลวร้ายเสมอไปมีบางสิ่งที่ไม่ดีก็อาจจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาพยายามทำให้วิกฤตเป็นโอกาสและคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ จะมีคนทางไกลนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณอาจจะนำสิ่งดีๆสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่คุณพอใจเป็นความสุขของคุณค่ะเรามาต่อกันที่วันสุดท้ายของคนวันเสาร์คนวันเสาร์จะได้โชคจากคนมีอายุ คนที่มีอายุจะนำโชคนำสิ่งที่ดีมาให้กับคุณ ถ้าคุณเป็นหญิงคุณจะได้โชคจากชายสูงอายุ ถ้าคุณเป็นชาย คุณจะ ได้สูงผู้หญิงสูงอายุถ้าคุณเป็นหญิงคุณก็จะได้โชคจากชายสูงอายุนะคะคุณจะมีโชคจากคนที่มีอายุมากกว่าการเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปเป็นการหมุนเวียนสำหรับการเงินแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคุณเป็นคนมีอำนาจทุกอย่างจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้อุปสรรคมากสักแค่ไหนคุณก็จะผ่านไปได้เพราะคุณเป็นคนข่มราชสีห์ค่ะอุปสรรคจะฟันฝ่าไปได้ความรักตัดสินใจให้ดีสิ่งที่อยู่ในใจขอให้คุณเลือกและตัดสินใจแล้วคุณจะได้พบกับรักแท้การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไปเกณฑ์การงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลายกับความสุขขอให้ใช้หัวใจของคุณตัดสินแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ ครบทั้งเจ็ดวัน ในรอบสัปดาห์วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ทุกครั้งสำหรับการทำนาย จะพูดอยู่เสมอว่าความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ และแล้วสิ่งนี้เกิดขึ้นกับทุกคน ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ให้โอกาสและให้คำปรึกษาโทรมามีความสุขที่สุดและยินดีที่สุด Mahadevi phayakorn ขอนำพาความสุขและความสำเร็จให้กับทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ